เชิญญาติธรรมทุกท่านกราบคารวะครูบาอาจารย์พร้อมกันเจ้าค่ะ กราบขอโอกาสครูบาอาจารย์ทุกรูปเจ้าค่ะ วันนี้คณะญาติธรรมและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลศรีบุญเรืองรวม 51 ท่านเจ้าค่ะ กราบขอโอกาสมาคารวะครูบาอาจารย์ในวันนี้เจ้าค่ะ และได้มีจิตศรัทธารวบรวมปัจจัยน้อมถวายครูบาอาจารย์เป็นปัจจัย 3,049 บาทเจ้าค่ะ ในการนี้กราบขอโอกาสคารวะครูบาอาจารย์เลยเจ้าค่ะ
ทำได้เลย
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาจาริเยปมาเทนะ ภาวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต อาจาริเยปมาเทนะ ภาวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต อาจาริเยปมาเทนะ ภาวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต
ตัวแทนถวายพวงมาลัยเจ้าค่ะ
ยังไม่รู้เรื่อง
ยังไม่รู้เรื่อง
พ่อฟังไม่รู้เรื่อง
นะ วาง นะ นี่เอากลับขึ้น
ถวายเลยเจ้าค่ะ
ผมพ่อฟังรู้เรื่อง
หืม
ฟังรู้เรื่องไหมครับเมื่อกี้
ทำไมฟัง ได้ ไม่ได้คารวะไม่เคยไปที่วัด มันเหนื่อยแล้ว8 วัดแล้ว วัดที่8แล้ว
เจ้าค่ะ
ญาติธรรมทุกท่านหมอบกราบเจ้าค่ะ
อังคมามิทุเมหิพิเมคมิทพัง อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนชัตตาโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง
สาธุ
ไหนฟังธรรมพอแล้วเดี๋ยวนะเนี่ยเป็นโรงพยาบาลเหรอ ทำงานที่โรงพยาบาลใช่ไหม
เจ้าค่ะ
มีแต่ซ่อมนะมีแต่ซ่อมรถเหรอมีแต่ซ่อม <laughs> ร่างกายนี้เหรอ อุ้ยเข้าใจไหม ดูแลร่างกายฮะซ่อมรถ ซ่อมร่างกายเนี่ยฮะใช่ไหม
ซ่อมร่างกายเจ้าค่ะ
แต่ชาวของก็ไม่ได้ซ่อม
<laughs>
ฮะจิตใจก็ไม่ได้ดูแลไม่ได้ดูแลร่างกายทั้งนั้นฮะฮะ และจิตใจไม่สำคัญเหรอ
สำคัญเจ้าค่ะ
ร่างกาย สำคัญนะ
เจ้าค่ะ
ฮะเพราะว่าจิตใจไปชาติหน้าฮะ
ค่ะ
ร่างกายไม่ไปไหน
เจ้าค่ะ
เราจะเผาที่นี่นะ
จ้า
ฮะ ฮะ เป็นคนไทยนะฮะเนี่ยมันวาสนาก็ดีนะเกิดในเมืองไทยนะเชื่อศาสนาพุทธนะฮะศาสนาพุทธแท้จริง
สาธุเจ้าค่ะ
มีพระอรหันต์เยอะๆในเมืองไทยแต่เดี๋ยวนี้ชาวไทยก็ไม่สนใจเรื่องศาสนาธรรมฮะ
อืม
ฮะ
ใช่
ใช่
ใช่เจ้าค่ะ
น่าเสียดายน่าเสียดายนะฮะเดี๋ยวนี้ต้องพระฝรั่งต้องสอนกันนะ
จริงๆเจ้าค่ะน่าเสียดาย ใช่ ค่ะ
ฮะ เนี่ย ดูแลจิตใจบ้างฮะอย่างน้อยวันละ15 นาที20 นาทีนั่งสมาธิฮะ เคยทำไหมฮะเนี่ย ส่วนมากก็เป็นผู้หญิงนะผู้หญิงก็ เมื่อมาทำอาหารกันกินนะฮะมีหม้อต้มนะแล้วข้าวเพื่อใส่ข้าวนะแต่เมื่อน้ำมันเปิดไฟนะและไม่เคยดับไฟแล้วทำอะไรทำให้หม้อพัง ใช่ไหม ฮะ
ค่ะเจ้าค่ะ
นี่รู้จักอยู่ใช่ไหมแต่เวลาจิตใจมันเดือดร้อนตลอดฮะมันจะพังเมื่อไหร่ ฮะ ไม่เคยดับไฟไม่เคยดับกิเลส ฮะเวลานั่งสมาธิก็ดับไฟก็ดับกิเลสนี่ สำคัญมากนะ นั่งสมาธิก็ง่ายง่ายฮะ แต่มีแต่หาความสุขภายนอกนะ หาความสุขซื้อเสื้อผ้านี่รองเท้านี่นะกระเป๋าใหม่นะเนี่ยทำผมใหม่ฮะนี่ซื้อรถยนต์ใหม่นะกินเหล้าฮะ นะเพื่อหาความสุขภายนอกเพื่อกินอาหารกันกินคุยกันและดูกันโทรศัพท์มือถือเดี๋ยวนี้ฮะเดี๋ยวนี้ไม่มีโทรศัพท์มือถือก็โลกนี้ก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นฮะไลน์นี่ไลน์โน่นนะข้อความนี่ข้อความโน่นนี่ของเรามันใจไม่เคยสงบฮะกลางวันกลางคืนนะฮะกลางคืนก็ฝันไปฮะ แต่ส่วนมากก็ไม่ได้ฝันหวานฮะ ฝันร้ายฮะ มันกลัวนี่กลัวโน่นฮะกลัวความตายฮะ คนที่มันใช้สะอาดก็ไม่เคยกลัวตาย ฮะคนที่ใช้สกปรกเลอะเทอะนะที่ปาบนะปาบเยอะๆนะมันจะกลัวตายฮะ คนที่ใช้สะอาดก็ไม่ห่วงเรื่องอะไรไม่ห่วงเรื่องพวกนี้ไม่ห่วงเรื่องนะ ปีหน้าปีหน้าแล้วก็ชาติหน้านะแต่ของเราห่วงฮะนะเพราะว่าใช้ไม่สะอาดนะทำใช้สะอาดนะทุกวันทุกวันก็ไปห้องน้ำก็ซักนะซักฟอดนะร่างกายเนี่ยฮะเนี่ยแต่มันซักฟอดนะมันจิตใจเมื่อไหร่ฮะเนี่ย รู้ไหมฮะ ยากยากใช่ยาก มันต้องนั่งสมาธิฮะหลับตานะ
อยู่
อยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธฮะถึงใจมันสงบถึงมันมีความคิดขึ้นมามันมีความจำขึ้นมาสบาย ฮะ แค่นี้เอง ฮะ อนาคตก็ไม่มีอดีตก็ไม่มีความหวงก็ไม่มีความกลัวก็ไม่มีแค่นี้เอง นั่งพุทโธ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 ฮะ เนี่ย ทำได้ไหมต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่ฮะมีกี่ชุดแล้วฮะ มันจะเปลี่ยนอะไรได้เหรอนอกจาก ภายนอกนะมีแต่ภายนอกที่เปลี่ยนนะฮะแต่ภายในเราทำเหมือนเดิมนะความสกปรกนะใส่เสื้อผ้ามันจะกลิ่นเหม็นออกจากร่างกายเนี่ยนะมันจะกลิ่นเหม็นใช่ไหมฮะ มันเหมือนกันนะ ใช้มันสำคัญใช้จะไปชาติหน้ามันดูแลบ้างฮะเข้าใจไหม
เข้าใจเจ้าค่ะ
รักษาศีลห้าเมื่ออยากเกิดเป็นมนุษย์รักษาศีลห้าฮะ ผู้ชายเดี๋ยวนี้เก่งนะบอกว่าโอ้ของเราไม่ได้กินเหล้าไม่ได้กินเบียร์
อ่า
กินเบียร์เลยไวน์นั่นไม่ใช่เหล้านะผิดศีลก็เหมือนกัน นะกินเบียร์กินไวน์ก็นะ ก็ผิดศีลนะและมุสานะอย่าพูดเลวไหลนะพูดโกหกอย่าพูดหลอกลวงฮะนะคนนี้ก็ไม่ดีคนโน้นก็ไม่ดีเห็นไหมคนโน้นก็ทำผิดคนโน้นก็ทำผิดนะชอบไหมวะคนอื่นก็ว่าเราฮะชอบไหม ไม่ชอบไม่ต้องทำนะ ง่าย ง่าย เนี่ย เดี๋ยวจะรีบไปวัดอื่นนะใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ไปเกาวัดเพื่อเกาหน้าแต่ไม่ใช่เกาหน้าในศาสนาพุทธนะ ไม่ได้ขาที่ไปใจก็ไม่ได้ไป ก้าวหน้าในสมาธินะเรียกว่านั่งสมาธิพุทโธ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 ฮะ เนี่ยเก้านาทีอ๋อมันก้าวหน้าฮะ
ค่ะ
ใครใช้แล้วเดี๋ยวรับพร
ค่ะ รับพรรับพรเจ้าค่ะ
โอ้ย เนี่ย ฟังธรรมมันหลายครั้งแล้วใช่ไหม นั่นน่ะสิเดี๋ยวจะเบื่อแล้ว ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาการังเอวเมวะอิโตทินังเปทานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจโตสเบปุเรนตุสังกปาจันโดปนาระโสยะถามานิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเทภวัตวันตรายโยสุขีทีคายโยโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังบุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง
สาธุ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
อย่าลืมสั่งความดีไม่สั่งคำชั่วนี่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทุกๆองค์ แต่นี้ก็พอแล้วไปได้
แม่ถ่ายรูป
เราจะถ่ายรูปเหรอเอาถ่ายรูปเลย
ขอถ่าย รูป เอากับหลังหาร
ไอ้ทุกคนก็ได้ภาพนะเวลาไปนรกจะให้ดูนะชาวนรกนะเคยไปวัดนี้ ขออภัย
ผมไปสวรรค์นะครับ
แต่กลุ่มนี้จะไปสวรรค์เจ้าค่ะ
โอ้โห นี่ยังไม่รู้จักแต่มันสวรรค์ขึ้นสวรรค์ ยากเท่าไหร่ฮะ
ก็พยายามอยู่เจ้าค่ะ ยากก็จะพยายามทำเจ้าค่ะ
ก็ต้องมีน้ำใช้เยอะๆนะ และเวลาขึ้นสวรรค์เสร็จแล้วนะ มันจะไปที่ไหน
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตกนรก
<laughs> สะสมพลังจิตเจ้าค่ะ ก็ถ้าทำสมาธิก็สะสมพลังจิตแบ่งไปกับกายละเอียด 60% เจ้าค่ะ
60% นะ
เจ้าค่ะ แล้วก็จะไป สวรรค์เจ้าค่ะ
จะไปสวรรค์แล้วสวรรค์หมดแล้วหมดอายุแล้วจะไปที่ไหนเหมือนที่ลุงตาก็พูดตกนรกชั้นนี้ขึ้นสวรรค์ชั้นโน้นตกนรกชั้นนั้นฮะเนี่ยขึ้นก็ล่องขึ้นก็ล่องก่อนเกิดมนุษย์นะ เนี่ย
<laughs> ก็ขึ้นขึ้นลงลงเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
เป็นความจริง
เจ้าค่ะ
มันก็ต้องพยายามชาตินี้ให้เป็นโสดาบันก็ได้นะมันจะมีเชชาตินะ
ต้องพยายาม เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ไม่ได้ขึ้นสวรรค์เลยเกิดเป็นมนุษย์นะ
ไปกราบ
โอ้คนคิดง่ายๆเหมือนศาสนาคริสต์ผมเชื่อพระเจ้าผมจะไปสวรรค์นะผมเป็นชาวพุทธไปสวรรค์นะมันไม่เป็นไปไม่ได้
กราบเจ้ากราบก่อนให้ไปใกล้ เออเออใกล้ๆ
นะ อ้าวเนี่ยถ้าพูดเป็นเนนฮะ
ก้มหัวเข้าไปใกล้ๆลูกก้มหัวเข้าไปใกล้ๆ
เออไปใกล้ๆไปใกล้ๆ
พูดเป็นเนนฮะ
เออนั่นเออเออ โอ้ย
หรือเท้าถ้าพูดเป็นเนนเหมือนกันไหมฮะโอเคโอเค
ไหนอ่ะ
อ่านได้ไหม
ก็ภาษาอังกฤษนะ เอาไปได้นะ
ภาษา
ฝึกภาษาอังกฤษนะ
หนังสือออกเลยนะครับ
หลวงพ่อบอกว่าให้นักเรียนไปฝึกภาษาอังกฤษ
โอ้
เมื่อกี้มหาสารคามก็มา
อ๋อออกจากภูกระแตก็ไปภูกระแตครับสารคาม
มหาสารคามใช่
ใช่
เคยเห็นอยู่ที่
มาบ่อยอยู่ที่โรงพยาบาล
ใช่
โชคดีนะครับ ครับผม